สวัสดีครับ เบิ่งฝ่าเหลมากเลยครับเบิ่งมืด นี่ก็เป็นอย่างที่อาจารย์ตองบอกนะครับเนี่ย ไม่ดีนะครับเนี่ย <laughs> ยิ่งตุ่มใหญ่ มันเกาะแท็กครับมันเกาะเนี่ยประมาณ หกหุ่นได้ นิ้วเลยมั้งนี่นิ้วครับ แท่งนี่เป็นนิ้วครับ ไม่ดีครับ อ่าพี่ตองได้บอกไว้มันเกาะแท็กมันเกาะครับไม่ดี เนี่ย ต้องสัก สี่หุ่นกำลังดีแค่กันลื่นครับ ยังไม่ได้ตัดออกเลยครับ ใบแท็กมันมันขึ้นแล้วรถมันเดียง <laughs> มันทิ้งตัวแรงครับ ไม่ผ่านครับ เอ๊ะกำลังย่องฝนตกแล้วบัดนี้ คันนี้ก็ตู้เสร็จแล้ว ปิดตู้ ปิดตู้แล้วปิดตู้สองคันแล้ว เหลือถังน้ำมันรั่วครับเดี๋ยวให้ช่างอากอนมาไล่เชื่อมใหม่ สายพานก็ เปลี่ยนเสร็จแล้วครับ ยกคันแล้ว เหลือกาดโซ่ครับกาดโซ่ต้องทำใหม่หมดเลย หูไปหมดเลยครับฉีกหมด เดิมๆไม่เป็นไรครับเดิมๆเดิมๆถ้าเกี่ยวข้าวไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยงานเข้าครับไม่ได้ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องคันนี้เปลี่ยนเสร็จแล้วเหลือคันนี้ครับ ใช้พอซ่าเหมือนเดิมครับ บอกว่า ฮะ อู้ <laughs> ทั้งเก่าดิ คันนี้ก็ เอ่อเหลือเหลือ คันนี้เกือบหมดนี่หูกาดครับต้องแก้หูกาดใหม่ เอ่อสั่งทำหูกาดใหม่ครับ เนี่ยหูกาดโซ่ครับ เดิมๆมันมันเล็กไปครับมันบางไป ก็ถ้าเกี่ยวข้าวมันไม่มีปัญหาอะไรครับเราไม่ได้คิดว่าเราจะมาเกี่ยวข้าวโพดครับ ต้องเพิ่มความแข็งแรงให้ครับ คันนี้ก็เสร็จแล้วครับสายพานเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เสร็จยกคันแล้ว เสร็จหมดแล้วสายพาน สายพานใหม่ใหม่ใหม่หมด ฝนมาแล้วครับ คือสีแห้งเติบนะ โอ้ยทางไหนมีงานเนาะคลองหาดเนาะคลองหาดมีงานยังครับ สนามเถื่อนมีงานยังแจ้งเลยนะครับอยากลุยแล้วครับคันใหม่เสร็จตั้งนานแล้วครับ เหลือสองคันนี้ อันนี้ใครอยากได้ครับมือสองครับขายครึ่งราคานะครับครึ่งราคา สามพันสามพัน ไปซื้ออันใหม่มาใส่ครับ นี่ ตัวนี้ ต้องมีโอ้โหเลทเกือบแผ่นหนึ่งเลยนะนี่ เลทเกือบหนึ่งแผ่นเลยเนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้ก็ยังไม่เป็นรุ่นใหม่นะนี่ เนี่ยเนี่ยตัวนี้ยังเป็นเหมือนเหมือนเหมือนตัวเดิมอยู่ แต่ตัวนี้เสร็จหมดแล้วครับ หูกาดหูอะไรตู้เสร็จหมดแล้วเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว สนามเถื่อน ใครมีงานนะครับแจ้งมาหน่อยนะครับ หาค่านมน้องแฝดหน่อย อันนี้เสร็จหมดแล้วระแวงอยู่อย่างเดียวแล้วครับโซ่นี่แหละ <laughs> ระแวงโซ่อย่างเดียวครับ โซ่มันดีเกินไปครับ มาแล้วครับฝนตกแล้วเครื่องก็มัดจำแล้วครับเครื่องเครื่องยนต์ ของ บี จี เอามัดจำแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาเอา คันนี้ก็ ทะเบียนอะไรก็เรียบร้อยหมดแล้วครับ พร้อมลุยครับยางใหม่หมด แต่สูงสูงมากเลย ไปยืนกับ เจ็ดร้อยคนละเรื่องครับ ว่าจะปั้นปั้นไม่ทันครับพอดี <laughs> กำนันกำนันเมตตาครับ <laughs> กำนันจะให้เช่าเทรลเลอร์ครับก็เลย พอครับไม่ปั้นครับ อันนี้ก็ เหลือปิดฝาตู้ โอ้แห้งแล้วปะเนี่ย ที่ไหนตกบ้างครับ